สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีตุลนะคะ มาดูว่าพลังงานชาวราศีตุลเป็นยังไง ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุล สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลค่ะ ใบแรกเลยเก้าถ้วยนะคะ ความสุข อิสรภาพ ความฝัน แรงบันดาลใจ wishes dreams happiness เชื่อว่าคุณ คุณกำลังมีความสุข คุณกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความอุดมสมบูรณ์ใน ในตัวเองมากๆ และเชื่อว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานถึง สิ่งที่คุณขอไว้กำลังจะเกิดขึ้นนะ เหมือนความฝันที่คุณรอกำลังจะกลายเป็นจริง บอกเลยค่ะว่าสัญญาณดีมากนะคะ สัญชาตญาณของคุณกำลังนำพาให้คุณเปลี่ยนแปลงบางอย่างภายในตัวตนของคุณ สิบไม้เท้า แต่ก็ต้องลุยนะคะ ต้องลุย ต้องสู้นะคะ หนักเหนื่อย แต่ประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนกับว่าอะไรบางอย่างมันอาจจะทำให้เราพิสูจน์นะคะ ความพิสูจน์กับความสำเร็จเผชิญกับอุปสรรคเพื่อก้าวหน้าต่อไป เพื่อ เพื่อเติบโตต่อไปค่ะทุกคน แต่ว่านี่คือหนึ่งดาบนะคะ แต่คุณจะได้ชัยชนะความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นคำตอบนะคะ การสื่อสาร การเคลียร์ หรือความจริงบางอย่างที่จะกระจ่าง อะไรที่รู้สึกว่ามันเราแบกรับไว้ที่เราที่มันหนักปล่อยวาง วางไว้ กลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ เชื่อว่าคุณกำลังมี เชื่อว่าคุณกำลังต้องการพลังใจแรงบันดาลใจ แล้วก็ inspiration ในตัวเอง มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าหมดไฟในการทำงานรู้สึกเบื่อ แต่ว่าเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณชัดเจนกับเป้าหมายนะคะ ความจริงกำลังจะเกิดผลลัพธ์ ผล ผลลัพธ์แห่งการกระทำกำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าเราทุกคนหนีไม่พ้นกับผลลัพธ์แห่งการกระทำของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้น อาจจะทำให้รู้สึกว่าอะไรที่เราโอเวอร์โหลดมากเกินไปในชีวิต มันทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง มันทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองก็ได้เช่นกันนะ เพราะว่ามันจะต้องมีการ balance หนักไปเราก็ร่างกายเราก็แย่ คิดมากไป มีความกังวลมากไป แล้วมันก็ไม่โอเค เพราะฉะนั้นเชื่อว่านี่คือหนึ่งดาบคือการแบบเรียบเรียงอะไรสิ่งใหม่ๆ เรียบเรียงลำดับความสำคัญของชีวิต เรียบเรียงกับสิ่งที่ต้องทำ จัดการความยุ่งเหยิงอะไรบางอย่างเพื่อก้าวเข้าสู่ successful ด้วยพลังงานอุดมสมบูรณ์ของตัวเอง successful king of earth ราชาเหรียญที่ success ด้วยความสุขกับตัวเองในปัจจุบันในทุกๆวัน เพื่อที่จะทำให้รู้สึกว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ถึงวันนั้นแล้วถึงจะมีความสุข แต่ทุกๆวันนี้มันจะต้องมีความสุขไปด้วยนะคะ หาความสุขให้กับตัวเอง หาความสุขยิ้มรับให้กับตัวเอง แม้ว่าจะหนักจะเหนื่อย แต่คือความสำเร็จ successful จริงๆค่ะทุกคนนะ พลังงานของ Earth Sign ธรรมชาติจะฮีลใจเยียวยาเราให้เรามีความสุขให้เรามีพลังงานที่ ที่ พิเศษในตัวเอง เพราะว่าใบแรกก็เป็นเก้าถ้วยเกิดขึ้นแล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังรอความรักคู่แท้ ความรักคู่แท้ก็กำลังจะมา ถ้าคุณกำลังรอการเดินทางอยู่การเดินทางก็กำลังจะมา เพราะว่าคุณรู้ว่าวันนี้คุณต้องรู้สึกว่าอดทนกับการตัดสินใจอดทนกับเป้าหมาย แล้วก็ถึงเวลานั้นที่มันกำลังจะเกิดขึ้น และนี่คือ celebration การเฉลิมฉลอง ความสำเร็จที่คุณกำลังได้รับ ความสำเร็จจริงๆ การก้าวใหม่ ก้าวไปสู่โลกใหม่ ก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ก้าวไปสู่ในสิ่งที่คุณอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นนี่คือการตัดสินใจของคุณนะคะ ว่าคุณจะคุณพร้อมที่จะรับสิ่งนั้นหรือเปล่า พร้อมที่จะตัดสินใจในสิ่งสิ่งนั้นไหม อาจจะมีการเดินทางเข้ามาหาคุณ อาจจะมีของขวัญเซอร์ไพรส์ให้กับคุณ อาจจะมีใครบางคนเข้ามาหาคุณ อาจจะมี บางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แบบที่มันมันมันเซอร์ไพรส์มันช็อกมากๆเลย เพราะว่ามันคือ the world สิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆหนทางชีวิตใหม่ๆ งานใหม่ job ใหม่นะคะ หรือว่าความท้าทายใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะไม่คุณจะไม่คาดคิดเลยว่าคุณจะเห็นอะไรบางอย่างที่เป็น เป็นเส้นทางใหม่ของชีวิต เป็นเป็นความสุขสนาน เป็นการเฉลิมฉลอง เป็นโอกาสงาน โอกาสการเติบโต หรือว่าอยากเรียนภาษาเพิ่ม นะคะ ก่อนหน้านี้ อาจจะไม่มีงบในการเรียนภาษาอยู่ๆคุณได้เรียนภาษานะคะ ได้เดินทาง ได้ท่องเที่ยว ได้เดินทางต่างประเทศ ได้ลงทุน ได้ทำธุรกิจ หรือว่าได้เป็นนายของตัวเอง มันคือ the world มันคือสิ่งใหม่นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คืออิสรภาพของคุณ ชาวราศีตุล โปรเจกต์ใหญ่ความสำเร็จครั้งใหญ่ของคุณกำลังเกิดขึ้น อิสรภาพของคุณนะคะ การเดินทาง การเติบโตนะคะ แล้วก็การโยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่ในวันข้างหน้าที่กำลังจะมาถึงนะคะ สวยงามมากๆเลย ความรักครั้งใหม่ การออกเดทครั้งใหม่นะคะ The Tower Life Change Liberation การสั่นสะเทือน การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะ เชื่อว่าคุณกำลังได้เจอข่าวช็อกเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ control พลังงานของคุณนะคะ Ego Illusion Dependency จงมั่นใจในคุณ มั่นใจในคุณแล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ จงเป็นตัวของตัวเอง บางอย่างต้องพูดอย่างตรงไปตรงมา สื่อสารกันอย่างตรงหัวใจ สื่อสารและตัดสินใจด้วยด้วยความสุขของคุณ เพราะว่าการก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ success สู่อิสรภาพอยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณรู้สึกว่ามันจะกล้ากลัวมันจะออกไปดีไหม เมื่อ timing เปิดแล้วอะค่ะ เมื่อจังหวะชีวิตเกิดขึ้นสู่การเปลี่ยนแปลง คุณจะก้าวออกไปไหม คุณจะบินออกไปหรือเปล่าจาก กรงนี้ อะไรที่แบบมันถึงเวลาแล้วที่แบบ จะสร้างโอกาสนั้น คุณอาจจะเห็นโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ คุณอาจจะแบบตัดสินใจดีไม่ดีนะ แต่ถ้าคุณตัดสินใจ คุณจะบินออกไปเลย เพราะคุณกำลังก้าวไปสู่ สิ่งใหม่ๆ ชีวิตใหม่ของคุณ ชีวิตใหม่ของคุณเปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนแล้วจริงๆ ขอให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณจะทำให้ได้ คุณจะเดินไปให้ได้ คุณจะประสบความสำเร็จให้ได้ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ค่ะ ความเชื่อความหวัง แล้วก็การก้าวต่อไปทำให้เราประสบความสำเร็จ ทำให้เราพบเจอชีวิตที่ดีกว่านะคะ สิ่งที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ The Empress งดงามมากๆเลย คุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมแล้วจริงๆ คุณกำลังเติบโตมากๆ คุณกำลังสร้างเติบการเติบโต สร้าง สร้างเงิน สร้างงาน สร้างความสำเร็จ สร้างความอุดมสมบูรณ์ความสุขในตัวตนของคุณ คุณสามารถคิดวางแผนแล้วก็ลุยแล้วก็ทำได้เลย ใช้สัญชาตญาณของคุณ Divine Feminine ในตัวตนของคุณ สัญชาตญาณของคุณ ความฝันแรงบันดาลบันดาลใจของคุณกำลังทำงาน กำลังทำให้คุณรู้สึกว่าขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานแห่งความสุข ความ ความสุขจริงๆอะค่ะ แล้วมัน มันรู้สึก มันสบายใจ มันสบายใจ มันอุดมสมบูรณ์มากๆ นั่นแหละคุณกำลังดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆเข้ามา ความรักเข้ามา การเดินทางเข้ามา โอกาสใหม่ๆเข้ามาที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าคุณกำลังมี มีน้องนะคะ อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าแต่งงานนานแล้วก็ถึงเวลาที่จะได้มีน้องแล้วแบบนี้ หรือว่ากำลังจะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น Page of Cups เลือกด้วยหัวใจของคุณ ตัดสินใจด้วยหัวใจของคุณ คุณอาจจะได้ออกเดทครั้งใหม่ หรือว่าทรายสัญญาณของความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ จะมีใครบางคนเข้ามาหาคุณ Queen of Swords Six of Cups คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนที่เป็นพลังงานเก่าๆ หรือว่าเพื่อนหรือญาติ หรือว่าอะไรบางอย่างที่เป็นอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะ เหมือนกับว่าจะหวนกลับมาเฉลิมฉลอง หน้าเทศกาลแบบนี้ก็ได้ ปีใหม่อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าการได้พบเจอคนรักความรักบางอย่างความผูกพันบางอย่างกำลังจะหวนกลับมาหาคุณ น่าจะเป็นความรัก คุณอาจกำลังรอความรักจากใครบางคน คุณอาจกำลังรอการติดต่อสื่อสารจากใครบางคน หรือว่าคุณกำลังได้ตัดสินใจเหมือน ย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่นะคะ ไปอยู่ในถิ่นฐานที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะไปก็ได้เช่นกันนะคะ เหมือนคุณกำลังคิดถึงใคร หรือใครบางคนกำลังคิดถึงคุณด้วยเช่นกัน ชาวราศีตุล The Magician คุณกำลังดึงดูด Manifest สิ่งที่คุณต้องการเข้ามา โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ เมื่อไหร่ที่พลังงาน The Empress เหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามีความสุขในตัวเองมากๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าฟรีกับตัวเองมากๆเลย มันดึงดูด Manifest สิ่งที่คุณต้องการเข้ามาจริง ด้วยคุณค่า ด้วยเวลา ด้วยผู้คน ด้วยงาน ด้วยเงิน ด้วยความรักครั้งใหม่ ด้วยการเติบโต หรือว่าความสนใจ หรือความออร่า ความเปล่งประกายในตัวตนของคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่า มันมี มันมีความสุข มันมีความสุข มันมีไอเดียบางอย่างในตัวเอง แล้วคุณก็สามารถทำงานทำเงิน แล้วก็สร้าง สร้างความสำเร็จได้ ได้จริงนะคะ Knight of Swords อัศวินดาบ อัศวินดาบ อะไรบางอย่างที่กำลังเผชิญอยู่ กำลังที่จะ ลุกเป็นไฟนะ มันเหมือนกับว่ามันอาจจะเข้ามาแบบรวดเร็วอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ มันมีพลังงาน อะไรบางสิ่งแบบที่มัน เซอร์ไพรส์หรือไม่ทันได้ตั้งตัวการเผชิญหน้าความจริง เผชิญหน้ากับความสำเร็จนะ การสร้างการลงทุนกับตัวเองบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น แปดดาบแล้วก็แปดไม้เท้า อย่างที่บอกว่าทำไมถึงรู้สึกเป็นไฟ เพราะว่ามันเหมือนกับอะไรบางสิ่งที่รอคอยรอจังหวะมานานแล้ว แล้วเมื่อถึงจังหวะ timing นั้นมันรู้สึกว่าปัง ปังปังหลายทิศหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นงานจะเป็นการเติบโตทุกทิศทุกทาง เงินจะมาหาคุณเห็นไหมคะ คุณจะได้รับของขวัญจากใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นเดือนเกิดชาวราศีตุลในช่วงนี้ก็ Happy Birthday นะคะ รับของขวัญ รับเซอร์ไพรส์ รับงาน รับเงิน รับการเติบโต ขยับขยายธุรกิจหน้าที่การงานก้าวหน้า หรือว่าคุณกำลังได้ลงทุนในการเติบโตในด้านอื่นๆนั่นเอง จากที่ติดกับปัญหาการรอคอยอะไรมานานแสนนาน ก็กำลังจะเกิดผลเปลี่ยนแปลง เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น ให้อภัย ให้โอกาส หรือว่าได้โอกาสในสิ่งนั้น ได้โอกาสในการลงทุน ได้โอกาสในการเติบโตขยับขยาย หรือ ไม่ว่าจะทำอะไรหรือชะลอ ไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงนี้ การวางแผน การชะลอ การตัดสินใจสำคัญมากนะคะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าลังเลกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง การสื่อสารกำลังจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เซอร์ไพรส์ บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณราชินีไม้เท้า สัญญาณของความเชื่อมั่น อย่างที่บอกว่ามันเป็นความลุกโชน เป็นไฟเกิดขึ้น เพราะว่าตัวตนของคุณตอนนี้คือราชินีไม้เท้า ไฟแห่งพลัง ไฟแห่งความสำเร็จ ไฟแห่งแสงสว่างในตัวตนของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณกำลังดึงดูดทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งการเติบโตเข้ามา ทั้งผู้คนเข้ามา คุณอาจจะเป็นจุดเด่นจุดสนใจนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็รู้สึกว่า present งานหรือว่าทำงานได้ ได้ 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 ได้แบบว่าเติบโตมากๆนะคะ ได้รับเกียรติ ได้รับความเคารพจากงาน ได้ความสำเร็จจากงาน เพราะว่าคุณตั้งใจ เจ็ดไม้เท้าคือความสำเร็จ success คุณตั้งใจ คุณตั้งใจทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น เพราะว่าคุณคือดวงดาว คุณคือดวงดาวแห่งความสำเร็จ คุณคือดวงดาวแห่งการเติบโต เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณกำลังเจอ หรือว่าอุปสรรคอะไรที่คุณกำลังจะเกิด จะได้รับ หรือว่ากำลังจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ คุณจะได้ฟื้นฟูในสิ่งสิ่งนั้น ได้ฟื้นฟูตัวเอง ถ้าคุณโสด แสดงว่าคุณฟื้นฟูเยียวยาตัวเองแบบ มีความงดงาม มีแรงดึงดูดที่เป็นเก้าถ้วยเรียบร้อยแล้ว มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ คุณพร้อมที่จะเปิดทางใหม่ๆ ที่จะให้ ความรักเข้ามา ให้เรื่องราวใหม่ๆเข้ามาหาคุณ หรือคุณกำลังพร้อมแล้วที่จะแบบพาตัวเองไปสู่อิสรภาพของตัวเอง โดยที่คุณไม่ ไม่แคร์ไม่สนใจกับ อุปสรรคที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณกำลัง กำลังดึงดูดความรักที่แบบ ใครที่กำลัง ลังเลในการตัดสินใจเข้าหาคุณ บางทีบางครั้งเขาก็อาจจะเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ด้วยเช่นกันนะคะ The Star หนึ่งถ้วย ความโดดเด่นความงดงามออร่าในตัวตนของคุณ เปล่งประกายมากๆในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าอาจจะเป็นในช่วงจังหวะที่ ชาวราศีตุลหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสี่ดาบ ชะลอในการตัดสินใจ ใจเย็นนะคะ หัวใจที่คุณคิดถึงกำลังจะมาเป็นความรักคู่รักคู่แท้ ใครที่ไม่ใช่คู่แท้ ตัดออกไป เพราะว่าคุณรู้ว่าสัญชาตญาณคุณบอกว่าใครคือคนที่ใช่หรือคนที่ไม่ใช่ Three of Wands Three of Swords ค่ะ Three of Pentacles สามเหรียญค่ะ สามเหรียญแล้วก็เด็กถือดาบ เชื่อว่าในช่วงนี้การวางแผนในเรื่องของการเงินการวางแผนในการใช้ชีวิตสำคัญมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายการตัดสินใจอะไร หรือว่าการวางแผนอะไร ก็วางแผนให้รอบคอบ เช็ครายละเอียดให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาคำพูดหรือว่าเป้าหมายอะไรบางอย่างที่เกิดในช่วงสิ้นปีนี้สองไม้เท้า คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การวางแผน plan อะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อว่า คุณกำลังได้โยกย้ายสู่อนาคตที่ดีกว่าแน่นอนนะคะ สองไม้เท้าการเดินทางเดินทางไกลอิสรภาพหรือว่า plan ใหม่ๆ planning วางแผนเกี่ยวกับความรักคู่ชีวิต หรือว่าเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการ ย้ายที่อยู่อะไรของคุณด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีตุลบางท่านนะคะ ขอยืนยันคำตอบชาวราศีตุลโชว์ power ของคุณ โชว์ความเป็นตัวตนของคุณ โชว์ความแข็งแกร่งของคุณ แน่นอนค่ะ นี่คือ happiness ความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณจะ แล้วคุณจะไม่น่าเชื่อกับผลลัพธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความสุขกำลังจะมา ความสุขที่คุณรอ job งานใหม่ new job new career งานใหม่ job ใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็ keep your life in balance ค่ะ อย่างที่บอกว่า อะไรที่มันหนัก มัน เหนื่อยมากก็ไม่โอเคนะคะ เหมือนตอนที่ไพ่เกิดขึ้นมาเมื่อสักครู่เป็นพลังงานของเดจาวูเกิดขึ้น เหมือนกับว่าคุณจะได้พบอะไร พลังงาน Six of Cups ใช่ไหมคะ เหมือนกับภาพอะไรบางอย่างในความทรงจำบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น ภาพทรงจำในความรู้สึกความผูกพันบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Deep Proposal Strength and Peace Success ขอให้คุณเชื่อมั่นนะชาวราศีตุลพลังงานคุณลึกซึ้งมาก แล้วก็ deep มากๆ แบบ deep ถึงความสงบของคุณที่จะทำให้คุณได้เติบโต opportunity การเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เติบโตสู่ช่องทางในด้านอื่นๆ ในเรื่องของการ success ความสำเร็จค่ะ อาจจะเป็นการเงิน การเงินจริงๆด้วยความมั่งคั่งการลงทุนนะคะ อะไรบางอย่าง วางแผนศึกษาหาข้อมูลนั้นๆในด้านการเงินแล้วก็ความสำเร็จในทิศทางงานใหม่นะคะ โลกมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเราอาจจะต้องแบบ active กับตัวเองมี job ใหม่สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วคุณจะประสบความสำเร็จดั่งเป้าหมายที่คุณรอ วันนี้สวัสดีค่ะ